สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิปตอบคำถามเอ่อจากทางบ้านกันนะคะ วันนี้นะคะมีน้องถามมาค่ะว่า พี่บีนคะระหว่างด้านมืดของเรากับอีโก้มันคือคนละส่วนกันไหมนะคะ และอีกข้อหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ น้องไม่กล้ายอมรับด้านมืดของตัวเอง พอค่อยๆกลับมากล้ายอมรับด้านมืดของตัวเอง เสียงในหัวก็มักจะไม่ยอมให้ยอมรับ เพราะมันรู้สึกเจ็บปวดค่ะ โอเคบีค่อยๆตอบทีละส่วนส่วนส่วนนะคะ อันแรกก่อนที่น้องถามว่า ระหว่างด้านมืดของเรากับอีโก้ของเราเนี่ยเป็นคนละส่วนกันไหมต้องตอบด้านนี้อย่างนี้ค่ะ ช่วงนี้ค่ะโลกของเราเนี่ยโดนบุกด้วยพลังฝ่ายมืด พลังฝ่ายมืดคือเป็นพลัง external จากข้างนอกนะคะ เป็นพลังฝ่ายมืดที่มากระตุ้นทำให้เห็นไหมมีเกิดสงครามด้วยโรคระบาดต่างๆทำให้คนมีความกลัว และพลังงานแห่งลบๆนั่นแหละ ที่มันกลายเป็นพลังฝ่ายมืดคือมีกำลังอำนาจที่สูงมากด้วยความกลัวของมนุษย์ ที่มากมายมันก็เลยมันเลยกลายเป็น thought form ที่มีพลังอำนาจ เขาเรียกว่าคล้ายๆ กลุ่ม thought form พวกนี้มันกลายมีมีอำนาจ ซึ่งมันกลุ่ม thought form เหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มคลื่นความคิดที่มีพลังอำนาจสูง ก็เลยเขาเรียกว่าพลังฝ่ายมืด ก็เลยอาจจะกลายมามีโอกาสที่มากระตุ้นด้านมืดในตัวเราด้วยเช่นกัน อันนี้เขาก็เลยบอกว่าช่วงนี้พลังฝ่ายมืดบุกชาวแสงนั่นเองที่ชาวโลกเขาพูดกันอย่างนี้ มันเกิดจากอย่างนี้นั่นเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวพลังฝ่ายมืดเนี่ย ถ้าคนที่ไม่ sensitive เนี่ยอาจจะไม่รู้เพราะว่า react ไปตามกฎแห่งกรรม ก็คือตามโปรแกรมจิตของที่เพื่อนๆโดนได้รับมาว่า ถ้าทำแบบนี้โดนสอนมาแบบนี้ต้องตอบสนองโต้ตอบแบบนี้ โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีด้านมืด แต่คน sensitive อย่างบีนเนี่ยหรือว่าน้องที่ถามมาเนี่ยเริ่ม sensitive แล้ว น้องจะรู้เลยค่ะว่าน้องโดนกระตุ้นด้านมืดและด้านมืดที่เราเห็นมันเจ็บปวด แต่ถามว่าด้านมืดคือเรื่องเดียวกับอีโก้ไหมไม่ค่ะคนละด้านกัน มันคนละอันกัน ด้านมืดก็คือเป็นแค่ด้านมืดที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตเป็นโปรแกรมจิตเก่า ความเชื่อเก่าๆ limiting belief ก็คือความเชื่อที่เป็นข้อจำกัดที่ไม่ใช่ความจริง ที่มันเกิดจากโปรแกรมจิตเก่าๆ ด้วยกฎแห่งกรรม ก็คือกฎแห่งกรรมก็คือสิ่งที่พ่อแม่สอนเลี้ยงดูมา หรือจากจากชาตินี้หรืออดีตชาติ มันเกิดอยู่ในตัวเราอยู่ใน subconscious mind อยู่ในเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกของเราที่มันบันทึกเป็นโปรแกรมกรรมไว้ เขาเรียกว่าโปรแกรมกรรม แต่ถามว่าอีโก้คืออะไรอีโก้คือเราไปยึดโปรแกรมกรรมเหล่านั้นไอความคิดต่างๆ ที่มันเคยเป็นความเชื่อของเรา เราไปยึดว่าเป็นตัวตนของเราไอ้ด้านมืดเนี่ยคือตัวเรา แล้วเราจะแก้ไขได้อย่างไรล่ะ ถ้าน้องกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง การฝึกจิตให้มีฐานจิตที่หนักแน่นมั่นคงมากพอ ที่จะสามารถจับ มีสติอยู่กับปัจจุบันทุกขณะและรู้เลยว่าด้านมืดมันเป็นแค่ด้านมืด น้องแค่มองมันค่ะว่าเป็นด้านมืด แล้วน้องจะเห็นเลยค่ะว่าด้านมืดเหล่านั้นน่ะ มันแค่มาถูกกระตุ้น และน้องสามารถเอาความรักที่บินบอกว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเอาความรักลูบตัว เห็นเอาความรักอะส่งความรักให้กับด้านมืด เพื่อนๆจะเห็นเลยค่ะว่าด้านมืดสุดท้ายมันจะหายไป และเพื่อนๆจะมองเห็นเลยค่ะว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้น มันเป็นแค่โปรแกรมจิตเก่าๆที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไป แต่ ด้วยโซจิตวิญญาณที่อาจจะต้องมาเรียนรู้อะไรบางอย่าง หรือสภาวะกรรม ใดๆก็ตามนะคะ ที่เพื่อนๆน่ะเคยทำไว้เนี่ย มันอาจจะทำให้แต่ละคนน่ะมีผลต่อการถูกกระตุ้นด้านมืดไม่เหมือนกัน เช่นบางคนที่ฐานจิตแน่น เขาจะไม่ค่อยรู้สึกอะไร เขาก็จะแค่มองเห็นมันด้านมืดการเกิดและดับ แต่บางครั้งที่เราต้องเจ็บปวด มันด้วยสภาวะแห่งกฎแห่งกรรม หรือบางอย่าง หรือว่าการโชว์บางอย่างว่าคุณต้องไปฝึกฐานจิต ให้หนักแน่นมั่นคงมากขึ้นนะคะ เพื่อเพื่อใดๆก็ตามเพื่อจะได้มองมัน มองว่าไอ้ความกลัวความน้อยใจความเสียใจด้านมืดต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นภาวะแห่งมายา เป็นโลกมายา ที่มันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ดับไป อันเนี้ยคือต้องบอกก่อนว่าฐานฐานในการฝึกจิตของแต่ละคนน่ะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดคนที่มองเห็นว่ามันเกิดและดับ แล้วไม่ได้สนใจอะไรกับมัน นั่นก็แปลว่าสภาวะฐานจิตของเขาหนักแน่นมั่นคง แล้วเราจะพัฒนาไปสู่จุดตรงนั้นได้อย่างไร เพราะว่าเรายังเจ็บปวดกับความด้านมืดนั้นอยู่ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าบินก็ยังเจ็บปวดอยู่บ้าง มีบ้างแต่ว่าด้วยด้วยโดนเคลียร์ไปเยอะแล้ว เคลียร์กรรมไปเยอะแล้ว คือหลายครั้งที่เราเจ็บปวดเนี่ย เพราะว่ามันเป็นกฎแห่งกรรมที่เราอาจจะต้องเจ็บปวดด้วยส่วนหนึ่ง และสองก็คือเราจะต้องมีการพัฒนาพลังจิตให้มากขึ้น การพัฒนาพลังจิตกระทำได้โดยหนึ่งก็คือถ้าสายพุทธเนอะก็ใช้สติปัฏฐานสี่ ก็คือการฝึกจิตเช่นหลวงพ่อเทียนสติปัฏฐานสี่แบบเคลื่อนไหว หรือแล้วแต่คนน่ะพุทโธ หรือว่ายังไงก็ตามแต่ปีน่ะถนัด Osho Dynamic Meditation คือท่านโอโชนะคะ ที่เป็นเป็นการอ่าเจริญสติแบบเต้น ไปไป search ได้เลย Osho Dynamic Meditation เป็นวิธีการฝึกฐานจิตของบีนที่แบบดีกับบีนมากๆ และทำให้ฐานจิตบีนมั่นคง อันนี้คือเป็นสายบีนนะคะ แล้วก็ ที่น้องถามว่า เอ่อก่อนหน้านี้ไม่ยอมรับด้านมืดของตัวเองเนาะ แล้วพอค่อยๆกลับมายอมรับอะแล้วมันยอมรับไม่ได้มันรู้สึกเจ็บปวดคืออันนี้บีน channel มาแล้วแล้วข้อมูลบอกว่าเสียงในหัวที่ตีกันอะไม่ให้ surrender มันเกิดจากพลังของด้านมืดที่มากระตุ้น เพื่อไม่ให้เรายอมรับด้านมืดของตัวเองค่ะ เพื่อให้เราอะเจ็บปวด เพื่อเราจะได้จะได้เขาเรียกว่าจมไปกับด้านมืดก็คือให้เขาครอบคลุมเราได้ แต่ แน่นอนท่านน้องเนี่ยค่ะใช้ความรักหรือใช้แสงสว่างเข้าช่วยนะอย่างที่บีนเคยทำตัว Divine Love Meditation เป็น meditation ที่เอาความรักลูบตัวติดต่อความรักจากเบื้องบน แสงสว่างจะช่วยทำให้ความมืดมันหายไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแสงสว่างจะช่วยน้องได้ให้ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ได้นะคะ ก็ให้ส่งความรัก ให้กับด้านมืดเรื่อยๆ จนกระทั่งความเจ็บปวดคลายลง นะคะ ก็ความเจ็บปวดมันอาจจะยังมีอยู่ต่อให้น้องเนี่ย surrender คือคือไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว แต่ว่ามันเจ็บปวดอะมันเป็นเรื่องธรรมดา บางทีมันเป็นกฎแห่งกรรมที่เราอาจจะต้องรับอะไรบางอย่าง ให้ส่งความรักให้กับความเจ็บปวดนั้นเรื่อยๆ จนกระทั่งน้องเห็นเลยว่าความเจ็บปวดมันหายไป และน้องจะรู้เลยว่ามันคือแค่ภาพลวงตาค่ะ วันนี้มาแบบยาวมากๆ เพราะอันนี้เป็นคำถามที่ แอบยากนะจริงๆอ่ะคือบีนเพิ่งรู้ตอน channel ให้น้องนี่แหละขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ และระหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อันนี้เป็นการ channel สดๆนะคะ แล้วเกิดใครอยากให้บีน channel อะไรคำถามอะไรที่อยากรู้นะคะ เกี่ยวกับจิตวิญญาณความรักความสัมพันธ์นะคะ สามารถ inbox มาได้ที่เพจ Angel Guide by Bean นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย